ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องตี๋สายปั่นเหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยนะครับไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันนะครับหายไปนะครับเนื่องจากไม่สบายครับ วันนี้จะมาลองเกมใหม่ดูนะครับผมค่าย PG นะครับ Opera Dynasty นะ <coughs> เข้าเท่าไหร่ไม่รู้นะผมลงมาดูกันนะครับ ลงทุนแค่ 2,000 บาท โอ้โห เสียงโคตรดังเลย ไปขออนุญาตลดเสียงก่อนสักครู่ครับ ลงทุนทีละ 2,000 บาทนะครับเหมือนเดิมนะครับผมมีมากเล่นมากครับมีน้อยเล่นน้อยนะครับผมเกมนี้นะมี <coughs> ฟีเจอร์พิเศษครับสามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะ น่าเล่นว่ะมีธงฟ้าครับแล้วก็ธงแดงนะ นี่สามารถดูตรงนี้ได้นะผมเข้ายังไง scatter symbol ต้องมีธงแดง4ตัวเข้านะครับมาลองกันเลยครับมา วันนี้จะลองกดไปก่อนครับแล้วก็ ซื้อฟีเจอร์ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ไปครับ <coughs> มันลุยกันเลย เข้าไม่เข้าครับมาดูกันนะเอาจัดไปมา หน้าผู้หญิงสวยมาคิงมาอีกครับ วายมาครับสวยๆตัวนี้ เอาไม่ติดอะไรเลยครับ ไป โอ้โหเข้ามาหน้า scatter ไวเนาะ หมุนเทอร์โบป่ะวะเนี่ย turbo spin enable อ๋อหมุนเทอร์โบไปครับ bet ละ2 บาทพอครับ <coughs> มีน้อยใส่น้อยนะผม เอาจัดไปอ่ะตรงนี้84 บาทเอาได้อยู่ครับมาวายเข้ามาอีกครับ ยาวไปหน่อยไหลไปหน่อย ไหลไปหน่อยโอเคไหลไปอีกครับ คิงโอเคสวยครับมา โอ้โห160ครับได้อยู่ ไป ยังไงครับเนี่ย โอเคครับ14 บาทไปไหลไปอีกครับ ตัวนี้นะผมจะมีฟีเจอร์พิเศษนะผมเขาเรียกว่าธงฟ้านะผมธงฟ้ากับธงแดงหรือว่าสั้นๆก็เหมือนเป็นตัวช่วยครับธงฟ้าประชารัฐอะไรประมาณเนี้ย นะเห็นไหมมาอีกแล้วครับมา สวยแล้ว200 กว่าแล้ว เอ๊ะมาว่ะ เหมือนจะมาว่ะเกมใหม่นะครับผม ใครสนใจอยากเล่นก็สามารถไปเล่นกันได้เห็นไหมพูดมาถึงไงธงฟ้าประชารัฐมาครับ โอเค โอ้โหน่าสวยว่ะ แต่ยังไม่เห็น scatter เลยนะครับ 100 กว่าบาทได้อยู่ครับ ไป ค่อนข้างที่จะให้อยู่นะทุกคนนะ ไปต้องดูกันยาวๆครับ ไปสวยๆนะ โอเคได้อยู่ มาครับเอาเอ็ดมา ก็จะปั่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยซื้อฟีเจอร์นะครับผมค่อยซื้อ free spin เอา ไปครับ จะซื้อเลยไหม920อ๋อซื้อ900อ๋อยังแล้วกันไปขอใส่ไปก่อนครับ อยู่กันยาวๆครับ โอ้โห7 บาทยังไงเอ๊สวยโอ้โหแต่มันไม่เข้าลายซ้ายนะ อ้าวมาอีกแล้วครับตรงฟ้าประชารัฐครับโอ้โห ช่วยเลยช่วยดีเหลือเกินช่วยดีเหลือเกิน14 บาทครับโอ้โห รวยครับแบบเนี้ย จริงๆไป ไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับถ้ามาแบบนี้นะมาบ่อยๆก็ใจคอไม่ดีนะครับไป ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ขาดทุนครับกำไรอยู่ โอ้โห ไม่สวยไม่เห็น scatter เลยนะครับ ยังไง เดี๋ยวเทอร์โบออกก่อนครับใจเย็น scatter ตัวนี้ต้องเข้า4ตัวนะครับได้ free game นะ แต่ค่อนข้างที่จะเข้ายากมากๆเลยนะคุณผู้ชม ดูจากที่สังเกตแล้ว ไม่มาเลย เอหายไปตัวหนึ่ง ไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ยังไงครับเนี่ยโอ้โห36 บาท ไปขอเลื่อนเบ็ดก่อนครับ20 บาทไป เขาก็รู้เรื่องครับอ้าวเกือบ อ้าวมาอีกแล้วครับธงฟ้ามาบ่อยเหลือเกินครับถ้าตัวช่วยเข้ามาเยอะนะ ไม่น่าจะมี free game ง่ายๆนะดูดิ เงียบเลยไม่เจอเลย เอามาอีกแล้ว โอ้ยังไง64 บาท ได้อยู่ครับทุกคน ไป ไม่เข้าซื้อฟีเจอร์แม่ง อย่าค้างเฮ้ยไปต่อมา โอ้โหเขายากมากนะทุกคนไป กดไปเรื่อยๆครับ ต้องใจเย็นๆนะครับผมเล่นสล็อตนะ แต่เย็นไม่ไหวละเย็นไม่ไหวแล้ว มา ยักษ์ โอ้ อ่ะทุกคน 1,500นะครับดอกนี้นะ 1,500นะผมเดี๋ยวจะลองเสี่ยงดวงดูเลย ใส่แม่งเลยเนาะ 1,500ใส่ไปเลยครับซื้อไปครับฟีเจอร์ ตัดไปลุ้นดู 2,000 ไปครับทุกคนลุ้นได้8 free game โอ้โหน้อยมากว่ะ เอาไม่เป็นไรลุ้นดูครับมา ตัวนี้นะผม free spin ตัวนี้นะต้องมีฟีเจอร์พิเศษต้องมีธงแดงกับธงฟ้านะผมเข้านะถ้าไม่งั้นก็จะได้น้อยนะครับมันจะเพิ่มตัวคูณให้นะ เพิ่มตัวคูณแล้วก็ remaining free spin น่าใช่นะครับผมเพิ่มตัว free game ให้อีกหนึ่งตัวนะโอ้โหเกลือว่ะทุกคน ยังไงวะ อีกแล้วอะไรวะ อ่ะได้อยู่มา แต่ต้องยาวนะครับ กวาดไปสวยๆธงแดง เลียเวตอ่ะเงียบ รู้ชะตากรรมแล้วครับมา โอ้รอบสุดท้ายครับทุกคน สรุปเลยนะครับผม แนะนำนะครับ อย่าซื้อนะครับ ไม่ดีเลยครับ เอา300สุดท้ายครับทุกคน เกลือจริงๆว่ะ ถ้ามันไม่ให้นะไม่ต้องฝืนซื้อนะครับอันนี้แบบ trick เล็กๆน้อยๆเลยถ้ามัน scatter ไม่เข้าเลยอ่ะอย่าไปฝืนซื้อเลยครับพอซื้อไปก็ไม่เข้าเหมือนเดิม นี่จากประสบการณ์ที่เล่นมาเลย เอายังไง ยังไม่ตายครับ โค้งสุดท้ายนะครับผม ไปแล้วหมุนเทอร์โบแล้วกัน เอโอ้โหได้อยู่320เอามาครับได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่คืนให้อยู่มา ตามล่าหา <laughs> ควายก่อนนะครับ หน้าผู้หญิงตัวนี้ได้เยอะนะครับ โอ้โห500 กว่าบาทครับ ไปเข้า free game ให้หน่อยดิ มาอีกแล้วครับธงฟ้า โอ้โห20 บาทมาทำไมวะเนี่ยรองเท้าหน่อยเด้อ โอเคได้อยู่ครับ90มา หน้าเขียวโอเคสวยครับ ผู้หญิง โอ้โห ดูทุกคน410 บาทครับดอกนี้ครับ1,000ละ อ้าวโหเต็มหน้ากระดานครับวายไม่อ้าวไหลดิครับอย่างนี้ยาวครับยาวครับอย่างนี้ยาวครับ วายไม่ครับเต็มหน้ากระดานครับเต็มหน้ากระดานครับไปดิ1,600เอาคืนละมาช็อตรอดตายโอ้โหดูทุกคน โอ้ดอกนี้ได้มา1,170 บาทครับโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปเริ่มแจกแล้วนะทุกคนเริ่มแจกแล้ว เฮ้ยรอดจากความตายว่ะฟื้นจากความตายครับ ไปอยู่กันยาวๆครับวันนี้1,600นะได้คืนแล้วครับเหลือ400นะตอนนี้นะ มันเริ่มแจกแล้วครับเอาวายไปเต็มหน้ากระดานหน่อย โอเคสวยเอ็ดมาสวยโอ้โหมาขอยาวๆสวยๆครับเต็มหน้าอีกแล้ว scatter ลงมาหน่อยดิว่า โอ้โหไม่ได้180 บาทเอาได้อยู่ครับมา ยังไม่ตายนะครับทุกคน นี่นะจังหวะแจกก็แจกเหมือนกัน ได้อยู่ได้อยู่ ไปยังไม่ตายครับ รอดจากการซื้อ free game เมื่อกี้นี่มานะแต่อย่าไปซื้ออีกเด็ดขาดเลยนะผมหรือว่าจะต้องการที่จะซื้อก็ซื้อได้มันต้องดูตามทุนของเราด้วยนะเรามีทุนมากเราก็สามารถเสี่ยงดวงซื้อได้ แต่ถ้ามีทุนน้อยๆก็แนะนำอย่าซื้อนะครับ ไป เอาเฮ้ย scatter 4 ตัวมั้ยเนี่ยอ้าว free game แล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว free game แล้ว ใช่เปล่าวะ ยังไงอะ free game นี่ครับรออะไรอะ มาดิมาดิเห็นไหม ทุกคน มาเลยครับไม่ต้องซื้อครับมาว่าเข้าแน่ๆดอกนี้ ธงมาหน่อยเร็ว ธงมาหน่อยเร็ว ธงลงมาหน่อยเร็ว ไม่เอามาสองอันแล้วครับทุกคนรู้เรื่องกับเบื้องยินนงครับมาเลย มาครับปาดไปครับธงฟ้ามาเต็มหน้าหน่อยเร็ว คูณสองโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาได้ไปหนึ่งรอบครับ
2倍，
ยังไงยาวไหมเอาโอเคยาวไปครับคูณสี่ครับ
4倍。
ซึ่งโอ้โห หยุดแค่นั้นนะครับทุกคนธงมาอีกดิ โอเอ็ด192ถ้าธงเข้าเนาะมันเพิ่มตัวคูณให้นะครับทุกคน โอ้ได้น้อยอยู่นะ ไปลุ้นธง ธงมาหน่อยเร็วไม่มานะครับ200กว่าบาทรอบสุดท้ายครับ โอ้โหได้มาเท่าไหร่ครับนี่292 บาทนะครับทุน 2,000 บาทนะครับตอนนี้ ยังได้อยู่ครับ ทุกคน ก็ สรุปเลยนะครับผมเกมใหม่นี้นะที่แนะนำกันมานะผม ก็ค่อนข้างที่จะแจกนะแต่ ถ้ามีทุนก็ สามารถซื้อฟีเจอร์เล่นกันได้เสี่ยงดวงกันได้นะครับแต่ถ้าไม่มีทุนก็เล่นเล่นเล่นไปไม่ต้องไปซื้อฟีเจอร์นะ อันนี้ตอนนี้ก็เท่ากับว่าขาดทุนอยู่แค่100 กว่าบาทนะจะยังไม่ฝืนนะผม เดี๋ยว <coughs> ต้องขอตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะมีความยาวเกินไป แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมใครที่สนใจอยากให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าใครอยากเล่นก็มีลิงก์ด้านล่างนะครับ เอาไหลอยู่นะ ไปแล้วครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคเอายังไม่หยุด ยังไง โอเคครับเจอกันใหม่ EP หน้านะผมใครที่สนใจอยากเล่นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะครับไปดูกันอยากให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ